สวัสดีครับผม กินเที่ยวเลี้ยวเลาะมื้อนี้พี่น้องสิพาพี่น้องนี่มากินยำแซ่บๆนะครับ สิเฮ็ดยำวุ้นเส้นใส่กุ้งสดใส่หมูยอนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ คอยติดตามว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดพี่น้องเอาแบบ ตามครัวของกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเด้อพี่น้องเอาแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเลยว่าวัตถุดิบมันมีอย่างแน่ที่เตรียมไว้แล้วพี่น้องนะขาดบ่ได้เลยครับ นี่ หมูยอกุ้งสดแล้วก็วุ้นเส้นอันนี้เฮ็ดไว้แล้วนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีหมูสับด้วยนะนี่นะ มีหมูสับด้วยนะครับนี่เลยนะครับเครื่องปรุงครับพี่น้องครับ ตัวนี้สิเป็นน้ำตาลละลายน้ำร้อนนะครับ กำลังห่อนๆนี่ควนกลุ่มๆอยู่นี่น้ำตาลละลายน้ำร้อนอย่าลืมนะครับเราจะปรุงอยู่ในนี้ก่อนนะก่อนที่จะเอา ไปลงนี่นะครับง่ายๆพี่น้องมีผงนัวมีเกลือนะครับผงนัวมีเกลือมีบักนาวนะครับวันนี้นะครับ พี่น้องพิเศษเลย นี่ครับ ยำใส่หอมแดงพี่น้องมันนี่ อันนี้เป็นยาเด้สมุนไพรเด้หอมแดงนี่บ่ต้องห่วงแก้ไอแก้หยัง สารพัดนะครับเขาสิ อาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นสมุนไพรน้ำ ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูป่นพริกขี้หนูตำ นี่มาพี่น้องไปที่นี่ เขาเริ่มกันเลยครับผมเริ่มจากพริกเลยนะ เขาสีเห็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาง่ายๆนะครับตามสูตรเลยนะครับ พริกลงไปครับพี่น้องครับนี่นะครับพริกลง เจือกับ เขาเรียกว่าอย่างน้ำตาลต้มน้ำร้อนนะครับ พี่น้องก็อย่าใส่หลายเด้อมันสิหวานนะครับผู้ใดบ่มักหวานนะครับข้าน้อยก็บ่ได้ใส่หลายนะครับใส่นิดเดียวนะครับนี่นะครับ น้ำยำนะครับสิเฮ็ดน้ำยำก่อนนะครับ ง่ายๆเลยอ่ะ บักนาวเนาะก่อนครับ ลงไปเลย สูตรทางกินเที่ยวเลี้ยวเลาะนี่พี่น้องมันสิรสจัดจักหน่อยเด้อ <laughs> คือว่าถ้ายำนี่ถ้าบ่แซ่บบ่เค็มบ่เปรี้ยว หวานนิดๆนี่มันสิบ่แซ่บเนาะ เปรี้ยวนี่ต้องมาอันดับแรกเลยครับเปรี้ยว ตัดหวานนิดๆนะครับเนาะ วันนี้อาจจะไม่มีผักสีเขียวนะครับผมนะบอกพี่น้องก่อนเพราะยำ มื้อนี้นี่เฮาสิใส่ หอมแดงนะครับหอมแดงแทนนะครับผม ผักสีเขียวนี่สิเป็นผักกินกับนะครับ มักสมพี่น้องมักสมมักรสจัดครับผม มักรสจัดๆเลยนะครับ ผักหน้าวันนี้มันแพงเนาะพี่น้องคู่มือนี่เนาะ <laughs> เมื่อละ5 บาท6 บาทพุ่นนี้นี่บ่ธรรมดาเด้เห็นนั่นสิ เห็นแบบบ่มีน้ำมันสิก็แพงครับผมใครแน่ก็ปลูกกินเองโอเค เรียบร้อยครับ น้ำยำ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ต่อไปครับเกลือครับพี่น้องครับขาดบ่ได้ก็คือเกลือนะครับ นี่เกลือลงไปก่อน ผงนัวครับพี่น้องครับ ผงนัว นะครับ โอเคคนให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง คนให้เข้ากันอ่ะ มีน้ำปลาโอ้เกือบลืมตัวละ น้ำปลาครับ ชืด ชืด เป็นน้ำยำเหรอเด้บัดนี้ เอาละบัดนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้พี่น้องเดี๋ยวชิมมือจังหน่อยก่อนชิมน้ำยำก่อนนะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับเปรี้ยวหวานมันเค็มครับพี่น้องครับมา เราจะจัดการเลยนะครับทีนี้ฮะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องหมูสับลงไปครับ น้ำยำลงไปครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับน้ำยำลงไปเลยนะครับนี่ น้ำยำเรา ปึ๊บ นี่พี่น้อง ที่บอกว่าเป็นอย่างข้าวโพดมีผักสีเขียวสีไส้หอมแดงพี่น้องหอมแดงนี่เป็น หอมแดงเป็นไรเหมือนนี้พี่น้องนี่บ่ธรรมดาเลย สูตรนี้บ่ต้องห่วงพี่น้อง สมุนไพรล้วนๆโอ้โหน่ากินมากเลยครับ โอ้ น่ารับประทานน่ารับประทาน เรียบร้อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิเอาไปกินพร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอีกคือเก่าล่ะเฮา น่ากินมากเลย นะครับ อ่ะเอาใส่จาน พี่น้อง พาพี่น้องมากินแซ่บๆเด้อบัดที่นี่ กินไปหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ ตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งแหน่ ยำวุ้นเส้นเนาะ ใส่กุ้งสด มีกุ้งสดมีหมูสับ คือยังเห็นนะพี่น้องแซ่บคัก แซ่บอีหลี อร่อยมากเลย <coughs> กินเป็นอาหารว่างไปเลยพี่น้อง น้ำหิวมากไม่เมื่อย นะครับ รสชาติ เปรี้ยวเผ็ด อร่อยจริงๆ ชอบมาก บ่แซ่บต้องได้เผ็ดเอาเองเนาะพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวหมู่กันเด้อครับ กินหมู่กัน บ่ได้กินอ่างเด้ สุดยอดจริง อร่อยมาก เอาละพี่น้องมาเนี่ย บ่เป็นหยังเด้ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำนะครับ เดี๋ยวสิลาพี่น้องตรงนี้ซะก่อนเดี๋ยวจังสิกินต่อพี่น้องเพราะว่ากินไปเรื่อยเดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยโอ้เจ้ามันยังติดแขวแน่ <laughs> ถึงแซ่บถึงอันพัดติดแขว ของข้าวแล้วก็ตบท้ายด้วยหวานเนาะพี่น้องเนาะเฮา ของหวานพี่น้อง อ๋อว่าอย่างบ่ได้มันฉ่ำหมด <laughs> โอเคพี่น้อง สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเบิ่ง ยำวุ้นเส้นกุ้งสดเด้อพี่น้องเด้อใส่หมูสับแล้วก็หอมแดงหลายๆเลยเด้อพี่น้องเด้อหอมแดงเด้อเป็นสมุนไพรนี่นะครับหอมแดงนะครับกินกับสลัดนะครับแตงกวาหรือว่าถั่วหยังนะครับผักที่พี่น้องมักนะครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเด้อไปแซ่บๆไป นำกันคือเก่านะครับผมฝากนำเด้อครับพี่น้องเด้อกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิพาไปใส่ นะครับ มีอยากติดแขวอีกบ่พี่น้อง <laughs> นะครับยิ้มออกแล้วเทิงบักพริกเทิงหยังล่ะเนาะ ครับเอา ธรรมดาละเศษอาหารครับผมพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพ้อกันคลิปหน้าเนาะว่าขน่อยสิพาพี่น้องไปใส่ไปเที่ยวไปเลาะไปกิน ทางใดนะครับสิมานำเสนอพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับฝากไปนำกันแล้วกันกับเมนูสุดเด็ดสุดอร่อยเลยละครับผมครับผมนั่นก็คือยำวุ้นเส้นกุ้งสดครับพี่น้องครับมาเสิร์ฟแซ่บนำกันพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ